สวัสดีครับ วันนี้ช่องพ่อลูกพาเที่ยวก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัด
ตอนนี้ท่านประธานสง่ามารอรับแล้วว่างั้นนะครับ
นครพนมนะครับ ตอนนี้ก็พามาแวะที่พระธาตุเชิงชุมนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับผม
เรียนเชิญเลยครับพี่น้องจากโขงเจียม
เดี๋ยวพาเพื่อนๆ
มีโอกาสเดินทางมาวันนี้บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้นะครับ
เที่ยวชมสถานที่ รอบๆนะครับ
วันนี้พี่น้องจากโขงเจียมเมืองอุบลนะครับวันนี้ทางวัดพระธาตุเชิงชุม เอาพิบูลมังสาหารด้วยนะครับพิบูลมังสาหารวันนี้ทางวัดพระธาตุเชิงชุมเด้อครับมีวัตถุมงคลสิแจกให้พ่อไปเฮ็ดบุญซะก่อน
เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม
วันนี้สิแจกให้เด้อครับ
ตอนนี้ก็
สิมอบ วัตถุมงคลชุดนี้เป็นพระผง
นักท่องเที่ยวเยอะนะครับผมก็มาจากอุบลกันทั้งนั้นนะครับ
ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อทองแสง
จากอำเภอต่างๆนะครับ
ด้านหลังก็คือปียอดพระธาตุเชิงชุมปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับปลุกเสกให้เมื่อปี 2014 นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้ ใครบ่ได้จะพึ่งเมือนะ ทำบ่ได้จะพึ่งเมือเดี๋ยวมามอบให้ดอกลูกหลานอธิษฐานไปวัดพระธาตุเชิงชุมผมให้วัตถุมงคลมานะครับข่าวแจ้งมาว่านะครับวันนี้เห็นบุญได้100เด้อครับเขียนชื่อเลยนะครับเขียนชื่อแผ่นกระเบื้องเลยทำบุญได้100ครับถือว่าวัตถุมงคลชุดนี้ให้ เป็นพระผงนะครับด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อทองแสงด้านหลังเป็นปียอดพระธาตุเชิงชุมนะครับ
โอ้เขียน ชื่อลงกระเบื้องเลยนะครับ
ปัจจัยจะเพิ่งลงตู้ครับเขียนให้เรียบร้อยก่อน
โอ้เขียนชื่อลงกระเบื้อง
สแกนได้นะครับสแกนได้ครับจะสแกนก็ได้ท่านเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ปัจจัยท่านนะครับวางแผ่นกระเบื้องคลี่ออกนะครับคลี่เต็มใบ แล้ววัตถุมงคลก็จะวางให้ท่านได้ยกอธิษฐานนะครับหันหน้าองค์พระธาตุเด้อครับขอบคุณหลายๆนะครับวันนี้ขอขอบคุณ
เขียน
นะครับ
ชื่อสกุลตัวเองเพื่อบริจาค
วันนี้พี่จันทรทางไหนเนาะพี่จันทร
กระเบื้องนะครับ
นะครับมาด้านนี้ก่อนพี่จันทรมาช่วยก่อน
เพราะว่าเนี่ย
วันนี้ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มีโอกาสได้เดินทางมาจากโขงเจียมนะครับจาก
เพิ่นจะติดตรงนี้ แล้วเราเขียน ตรงนี้ เดี๋ยวรอคิวเขียนนี่โอ้เยอะแยะอยู่
พิบูลมังสาหาร นะครับจากศรีเมืองใหม่เมืองอุบลนะครับ สกลนครไม่ใช่สกลนครนะอุบลราชธานีเขต3ทั้งหมดนะครับวันนี้ขอขอบคุณท่านเขียนชื่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เอาปัจจัยท่านวางกับกระเบื้องคลี่ออกให้เต็มใบนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะเอาวัตถุมงคลวางให้ท่านและท่านยกอธิษฐานอาราธนาแล้วก็อัญเชิญกับ ขึ้นสู่หิ้งพระที่บ้านเป็นมงคลเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปร่วมบริจาคทำบุญด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับผม
ยกอธิษฐาน ท่านรองนะครับหรือคุณครูที่มาในวันนี้นะครับท่านผอ.ท่านไหนที่ยังไม่ได้วัตถุมงคลชุดนี้นะครับซึ่งเป็นพระผงนะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานในเร็ววันนะครับแจ้งข่าวดีให้ทราบก่อนในเร็ววันนี้นะครับ พระอาจารย์หลวงปู่ ท่านเอาปัจจัยสดท่านวางเลยครับวางให้เต็มใบนะครับคลี่ออกวางให้เต็มใบแล้วก็ยกอธิษฐานหันหน้าองค์พระธาตุนะครับจะถ่ายรูปลงมาข้างล่างได้เลยนะครับไปถ่ายรูปได้เลยนะครับ พอท่าน เขียนชื่อก่อนเลยครับเขียนชื่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับวันนี้จึงขอกราบขอบคุณอนุโมทนาบุญนะครับกับคุณเหลาทองทองเทพพร้อมครอบครัวจากศรีเมืองใหม่เมืองอุบลนะครับก็บุคลากรทางการศึกษาท่านเอา ท่านผอ.ก็แล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าใครเป็นผอ.เนี่ยครับลงผอ.ไว้ก็ดีนะครับจะได้รู้ว่าท่านผอ.มาด้วยในวันนี้นะครับ น่าจะเป็นผอ.ทั้งหมดใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณหลายๆนะครับอ๋อครับ โอ้ท่านรองด้วยเนาะท่านรองผอ.แล้วก็ผอ.ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณหลายๆทุกวันนี้นะผอ.ผู้หญิงเยอะนะครับ เยอะนะครับเห็นทุกแบบครับนะครับนั่นแสดงว่าความสามารถท่านเยอะอยู่แล้วเนาะนะครับอนุโมทนาบุญกับท่านผอ.เหลาทองทองเทพนะครับอีก1แผ่น100 บาทอนุโมทนาบุญกับท่านผอ.สุอารีนะครับทองด้วงนะครับพร้อมครอบครัวจากศรีเมืองใหม่เมืองอุบลอีก1แผ่น100 บาทนะครับก็ขอให้ผอ.ทุกท่านวัตถุมงคลได้ยังครับ ได้อ๋อครับ ขอบคุณหลายๆนะครับก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานเด้อนะครับท่านผอ.ทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จในด้านการบริหาร
ต้องขออภัยผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ผมเกริ่นไว้ทีแรกว่า พระธาตุเชิงชุมนั้นอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ไม่ใช่นะครับ <laughs> ผมพูดผิดครับ พระธาตุเชิงชุมนั้นตั้งอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่ง หลังจากที่ได้ เดินชมรอบๆวัดแล้วนะครับก็พอดีมาเจอเขาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอพอดีนะครับเสียงเพลงเข้านะครับผมก็เลย เอาเสียงออกนะครับแล้วก็ บรรยายให้เพื่อนๆชมแทนนะครับผม ก็เป็นเกี่ยวกับวัดพระธาตุเชิงชุมพระธาตุนาดูนนะครับที่เขา ร้องเพลงประกอบ มิวสิกนะครับผม และผมก็ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมนะครับผมซึ่งเป็น พระธาตุเชิงชุมนี้ก็เป็นพระธาตุองค์เล็กกว่าพระธาตุพนมนะครับแต่ความสวยงามแปลกตานั้นไม่ต่างกันเลยครับผมบริเวณกว้าง สำหรับคณะของเราก็ร่วมทำบุญ ด้วยการ บูชากระเบื้องนะครับแผ่นละ100 บาทนะครับ แล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อ นมัสการพระธาตุเชิงชุมนะครับ หลายๆคนก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับผม แล้วก็นั่งชมเขาถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วยความเพลิดเพลินนะครับส่วนผมก็เก็บบรรยากาศรอบๆมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็สนใจ เขาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะครับจึงได้บันทึก วิดีโอไว้เพื่อเอามาฝากเพื่อนๆนะครับผม ซึ่งก็มี ผู้ชมสนใจชมอยู่จำนวนมากนะครับ นอกจากนั้นบริเวณรอบๆวัดทั้งในเขตวัดและก็ด้านนอกนะครับ ก็ยังมีแผงขายลอตเตอรี่นะครับสำหรับผู้ที่เสี่ยงโชค และก็มีร้านขายเสื้อผ้าของฝากของที่ระลึกอีกหลายร้านนะครับผม
นะครับในครอบครัวของท่าน ผู้อำนวยการนะครับก็น้อง ปุญญภานะครับปุญญภาพงปัญญานะครับอีก1แผ่น100 บาทอนุโมทนาบุญกับท่านผู้อำนวยการพัฒนีคำเทศนะครับจากตำบลนาคำศรีเมืองใหม่อีก1แผ่น100 บาทนะครับ ใหญ่แล้วนะเจ็บใหญ่ ครับอนุโมทนาบุญกับคุณยายจำปาเนาะคำวรบัตรนะครับจากโนนสะอาดนะครับตำบลสะพังทองเขาวงเมืองกาฬสินธุ์มาร่วมเป็นเจ้าภาพอีก1แผ่น100 บาทสาธุระยายเด้อขอมีความสุขมีความเจริญอายุวันโนสุขังพลังนะครับสาธุนะครับอนุโมทนาบุญกับท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการพุทธาแสนลานะครับเดินทางมาจากโขงเจียมเมืองอุบลจากห้วยไผ่นะครับอุทิศให้แก่พ่อบุญมาแสนกล้าด้วยกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยวันนี้มาทำบุญอีก1แผ่น100 บาทสาธุนะครับก็ขอท่านผู้อำนวยการมีความสุขมีความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานของท่านนะครับขอให้ท่านผู้อำนวยการพุทธาได้เป็นผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโดยเร็ววันก็แล้วกันนะครับสาธุนะครับ อนุโมทนาบุญกับคุณนะครับท่านผู้อำนวยการอภิชัยนะครับบุญวันเนาะแล้วก็คุณอรวรรณอินนามด้วยนะครับจากท่าช้างสว่างวีระวงศ์อุบลอีก1แผ่น100
เดี๋ยวพาเที่ยวนะครับผม
บาทนะครับอนุโมทนาบุญกับท่านผู้อำนวยการแก้วตานะครับทาสมบูรณ์พร้อมครอบครัวจากขามใหญ่เมืองอุบลนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพอีก1แผ่น100 บาท อนุโมทนาบุญนะครับกับท่านผู้อำนวยการมนัชชัยนะครับสุธรรมวิจิตรพร้อมครอบครัวจากโขงเจียมเมืองอุบลอีก1แผ่น100 บาทอนุโมทนาบุญกับท่านผู้อำนวยการสิริเชษฐ์นะครับเดือนแสงรัศมีพร้อมครอบครัวจากพิบูลมังสาหารนะครับอุบลอีก1แผ่น100 บาท
เพื่อนๆชมด้านในนะครับผมด้านในวิหาร
บุญนะครับ กับ คุณรัตดาวันนะครับแต่ว่าคุณสุริยพงศ์ สมสนอเนาะและก็น้องกนกทิพย์ด้วยและน้องกชนุชสมสนออีก1แผ่น100 บาทนะครับ อ๋อแม่บอกไป อ๋อ แล้วตัวที่เป็น อนุโมทนาบุญกับท่านผู้อำนวยการสุพัชยานะครับบุญนาคนะครับพร้อมครอบครัวนะครับ เดินทางมาพร้อมคณะของผู้บริหารสารนะครับท่านรองชมพูนครแล้วก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานเด้อ พอสุพัชยาขอให้เป็นพอเชี่ยวชาญนะครับที่ท่านได้ฝากไว้
มีเสียงไทยเสียงไทยมันไม่ยืนคุยกัน
ท่านผู้อำนวยการพุทธา อภิบาลนะครับพร้อมครอบครัวท่านผู้ในการจากพิบูลมังสาหารอุบลนะครับก็ไปบารมีของบุญของกุศลบารมีพระธาตุเชิงชุมอย่างแก้วดวงแสงขอได้ช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมความโชคดีมีพลังชัยความโชคดีมีสูงให้แก่พอของเรานะครับที่จะได้เป็นพอเชี่ยวชาญโดยเร็ววันด้วยเทอญสาธุ อนุโมทนาบุญนะครับจากท่านผู้ในการสิริพรขาวจันทร์ด้วยนะครับจากสวนยางศรีเมืองใหม่อุบลอีก1แผ่น100 บาทนะครับพอสิริพรก็ เนี่ยพอก็แบบนี้นะกำลังเตรียมผลงาน โฆษกให้พรว่าให้เป็นพอเชี่ยวชาญเนี่ยให้สมปรารถนาอะไรทั้งนั้น นะครับเราก็จะมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีนะผมว่านะครับอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ในการธนกรนะครับตุ้มบุญนะครับท่านผู้ในการธนพรนะครับตุ้มบุญพร้อมครอบครัวจากสิริพรอุบลนะครับเอาวัตถุมงคลให้อีก1แผ่น100 บาทนะครับอนุโมทนาบุญท่านผู้ในการนะครับของเราในวันนะครับเหลือชินนะครับจากอำเภอเมืองอุบลนะครับจากตำบลไร่ทุ่งนะครับมอบให้กับเราอีก1แผ่น ช่างเอ็กซ์สิริพรนะครับอุบลอีก1แผ่น นะครับเนี่ยเอาเรือ โอ้เนี่ยผู้อำนวยการนิออนพันอ่อนนะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญแล้วนะเนี่ยนะครับท่านก็กำลังส่งผลงานต่อขอให้เป็นผอ.เชี่ยวชาญพิเศษด้วยว่างั้นนะครับสาธุ อ๋อนะครับอ๋อครับ ขอบคุณนะครับท่านผอ.นิออน พลังแผ่นดินนะครับจะเกื้อหนุนจุนเจือท่านและครอบครัว
ช่องพ่อลูกพาเที่ยวก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามรับชม
โอ้เย็นเป็นสุขเด้อปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการนะครับ
คลิปของเราสองคนพ่อลูกนะครับวันนี้น้องมีบุญไม่ได้มาด้วยนะครับผม พอดีพ่อน้องมีบุญมาธุระที่สกลนครนะครับมาประชุมสัญจรนะครับ
ปรารถนาเงินขอให้เงินไหลนองครับปรารถนาทองขอให้ทองไหลหลั่งดังวารี
ก็เลยมาแวะไหว้นมัสการพระธาตุเชิงชุม
ร่มเย็นเป็นสุขนะครับท่านใดที่มาตามเพจสกลนครซิตี้หรือเพจเฟซบุ๊กนะครับของ
ก็เลยเอา บรรยากาศ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมมาฝากเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม
ศิษยานุศิษย์วัดพระธาตุเชิงชุม
ขอบคุณมากๆครับ
หรือเพจของวัดพระธาตุเชิงชุมพระอาจารย์สุริยานะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ท่านใดที่มาที่จะบูชาวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ใหญ่นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหลวงปู่ใหญ่ นะครับสายวิปัสสนากรรมฐานที่อธิษฐานจิตปลุกเสกให้เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาอยากจะบูชารุ่นเจ้าสัวของวัดพระธาตุเชิงชุมปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทไปที่ข้างในวิหารนะครับตอนนี้มีทั้ง2รุ่นนะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็ชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กชุดใหญ่500 บาทชุดเล็ก200 บาทนะครับก็ไปเลือกสรรดูได้เลยนะครับวันนี้จึงขอกราบขอบคุณทุก
ร่องกับบอยู่คือกัน
รอกับบ่อยู่กัน ดอนขอเป็นเงินค่ะท่าน
วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวต่อนะครับคลิปที่ 2 ที่วัดป่า
ไม่ มีเงินแล้วค่ะมีเงินแล้วจะทำทอง
สุทาวาสนะครับที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับซึ่งเป็นวัด อาสาขาของหลวงปู่มั่นนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาบูชาดอกไม้นะครับผม เดี๋ยวมาบูชาดอกไม้
ยังชวนเขาแล้วไง
พอเสกบอกผมเข่าบ่เข่ากับขั้วไม้เดียวกัน มันเข่าพันเดียวแล้ววะ นอนแล้วก็ฮักใส่หนีบ่แล้ว
ถ้าแม่นอันดูอะไรอันดูเก็บมาเบิดปล่อยหัวเลยว่ะ
อ๋อ ตรงนี้พระธาตุเพิ่นเป็นแก้ว เก็บพระธาตุเพิ่นไว้
เมื่อกี้สวยกว่านี้แต่พวกเราไม่ถ่าย
ใช่ไหม
อยู่วัดนะ
คนเยอะแต่ตรงนี้แบบ คุณค่าทางใจ
ครับครับครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปภายในวิหารนะครับของวัดป่า สุทาวาสนะครับผม
หันไปทางไหน
หลวงตามหาบัวนะครับผม นี่ก็เป็น ของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเถระนะครับผม เป็นประวัติของท่านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายใน อุโบสถนะครับ จุดนี้นะก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับธรรมะนะครับผมของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเถระ นะครับ เป็นหนังสือธรรมะ ดูแล้วเก่าแก่มากนะครับ น่าจะอายุหลายสิบปีนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับก็เป็น เครื่องอัฐบริขารของพระธุดงค์ ก็จะมีสบงมีจีวรสังฆาติ
ดั้งเดิมจริงๆ
บาตรมีดโกนเข็มรัดประคต ธรรมกรดนะครับผมหรือเรียกว่าหม้อกรองน้ำนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าอื่นๆนะครับสำหรับที่ ผ้าที่เป็นพระอาจารย์ใช้ประจำวันนะครับซึ่งจะมีหลายอย่างนะครับจะเป็นผ้าอาบน้ำฝนผ้าปูนั่งผ้าปูนอนผ้าเช็ดบาตรผ้าเช็ดปาก ผ้าเช็ดมือถุงเท้านะครับ อื่นๆนะครับผม ซึ่งเป็นผ้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันของพระสงฆ์นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไป ไหว้นมัสการ พระกันนะครับผมเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ครับก็คือ ปฏิปทา ทางธุดงควัตรนะครับผมของ พระภิกษุสงฆ์นะครับที่ออกธุดงค์นะครับผม เครื่องใช้ประจำวันของพระอาจารย์มั่นภูริทัต มหาเถระนะครับผม บริขารเบตเตเล็ตนะครับผม เครื่องบริขารเบตเตเล็ตก็คือ เครื่องใช้ทั่วๆไปนะครับที่นอกเหนือจากเครื่องอัฐบริขารหลัก ดังที่ได้พาเพื่อนๆชมมาแล้วนะครับ นี่คืออัฐบริขารเบตเตเล็ตนะครับผม ก็ดังในภาพนะครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นพระโกศนะครับที่ใส่ พระอัฐนะครับ ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเถระนะครับผม เป็นประมวลรูปภาพ ที่ใช้ในการประชุมเพลิงศพนะครับของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ที่วัดป่าสุทาวาสตั้งแต่วันที่31มกราคม2493นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม ช่องพ่อลูกพาเที่ยวนะครับหลังจากที่พาเพื่อนๆมาชม วัดป่าสุทาวาสเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆนั้น กลับ ไปขึ้นรถนะครับเพื่อเดินทาง สู่มุกดาหารต่อไปนะครับผมเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป เสี่ยงโชคดู ซื้อหวยรัฐบาลครับ ไปครับไปกัน ยังไม่มีตัวจะซื้อเลยครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าชอบตัวไหน ชอบเลขไหนนะครับผม ไปครับอันนี้เป็นเส้นทาง ที่เราจะเดินกลับนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย